สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์อีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีรถครอบครัวนะครับรถ SUV 5 ที่นั่งนะครับ เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมนะครับค่อนข้างมากค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับหาใช้กันเยอะมากๆนะครับ ถ้าเทียบในรถ segment เดียวกันนะครับรถ 5 ที่นั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ Honda CR-V นะครับต้องบอกว่าขายดีมากๆ และออปชั่นการขับขี่นะครับต้องบอกว่านิ่มนวลนะครับน่าใช้มากๆ และวันนี้นะครับพิเศษมากๆนะครับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับมีนะครับให้เลือกต้องบอกว่าทั้งขับ 2 และขับ 4 เลยนะครับนี่และสำหรับคันนี้นะครับสีน้ำตาลนะครับ Honda CR-V นะครับ 2.4 EL นะครับปี 2014 เลยนะครับคันนี้ไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเท่านั้นนะครับเจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นนะครับไมล์เพียงโอ้โหต้องบอกว่า 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับและอีกหนึ่งคันนะครับที่พลาดไม่ได้เลยครับนี่เลยนะครับสำหรับ Honda CR-V นะครับนี่ 2.4 EL นะครับปี 2013 นะครับคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับโหต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับหรือ 2.4 EL นะครับ 4 wheel drive หรือขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้ต้องบอกว่าโหสวยมากๆนะครับมีให้เลือกนะครับทั้งขับ 2 และขับ 4 เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการหารถ Honda CR-V นะครับขับ 2 หรือขับ 4 ตอนนี้เรามีให้เลือกต้องบอกว่าหลายคันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับคันนี้นะครับเรารีวิวนะครับกันอย่างละเอียดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับลูกค้าสามารถกดลิงก์เข้าไปดูรีวิวเดี่ยวนะครับสำหรับคันนี้ได้เลยนะครับสำหรับ ตัวขับ4นะครับนี่โหและนี่นะครับสำหรับขับ2นะครับ วันนี้เรามาตั้งขายนะครับต้องบอกว่าราคาพิเศษมาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเรามาตั้งขายเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่นะครับสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่นะครับป.1 1 ปีเต็มเลยนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบปี 66 นะครับยางใหม่ปี 2021 โอ้โหและของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้า ที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะร้านเราฟรี VAT 7%นะครับ ฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับป.1 ของใหม่ 1 ปีเต็มนะครับ ฟรีค่าโอนและของแถมอื่นๆอีกนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ต้องบอกว่าพิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ 7 ปีนะครับ ดอกเบี้ยต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราจะมีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับ ลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับ ก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมภายนอกภายในห้องเครื่องกันเลยว่า Honda CR-V คันนี้นะครับ มีออปชั่นนะครับอย่างไรบ้างนะครับ ที่น่าใช้นะครับ ต้องบอกว่าโหคันนี้ น่าใช้จริงๆนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับนี่ด้านหน้าที่เป็นเอกลักษณ์สวยๆเลยนะครับโลโก้ Honda นะครับนี่เอกลักษณ์ชัดเจนมากๆนะครับ เป็นกระจังหน้า เป็นชั้นๆ3ชั้นโครเมียม ตัดกับสีดำเงาแบบนี้สวยมากๆนะครับ และมาพร้อมด้วยไฟหน้าต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้แล้วนั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็น LED ด้วยนะครับ สวยมากๆนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ตรงรุ่นตามสเปคเขาเลยนะครับ และสำหรับสีต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ สีสวยมากๆนะครับ สีฉ่ำเงามากๆนะครับโหต้องบอกว่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านมากๆนะครับสำหรับรถสีน้ำตาลต้องบอกว่าสวยมากๆ และค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับ และสีน้ำตาลนะครับ เขาจะดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ นี่โหริ้วรอยต่างๆนะครับ น้อยมากๆ เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ 18 เลยนะครับ มาพร้อมกับขนาดยาง 225 60 R18 เลยนะครับ และคันนี้นะครับที่พิเศษนะครับยังได้ยางใหม่นะครับ ปี 2021 เลยนะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ ต้องบอกว่าโหตุ่มยางดอกยางนะครับ ยังใหม่มากๆนะครับ ยังลึกๆคมๆนะครับ ลูกค้า ใช้ต่อได้อีก 1-2 ปีได้สบายๆเลยนะครับนี่และเราเดี๋ยวให้ดูนะครับ ภายในนะครับ ซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเดิมๆนะครับ รอย marking รอยแต้มสีอยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยแห่งการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับนี่เป็นรถบ้านต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ และนี่นะครับกระจกมองข้างนะครับเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างตรงนี้เลยนะครับนี่มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับ มาพร้อมด้วยระบบ Smart Entry นะครับกุญแจ เราอยู่ในระยะนะครับ เราสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกรถได้เลยนะครับ และล้อหลังนะครับ ก็ขนาดเดียวกับล้อด้านหน้าเลยนะครับ เป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อแล้วนั่นเองนะครับนี่และด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังเลยนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของโฉมนี้นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Honda CR-V Gen 4 นั่นเองนะครับนี่โหสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วนั่นเองนะครับนี่ Honda CR-V นะครับจะมีโลโก้ตัวนูนนะครับ CR-V นะครับและสำหรับคันนี้นะครับเขาจะมีกล้องนะครับกะระยะถอยด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอทางด้านหน้านะครับ และมีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยอีก 2 ตำแหน่ง ต้องบอกว่าโหภาพโดยรวมนะครับ คันนี้นะครับสวยมากๆนะครับ และฝาท้ายนะครับ เปิดปิดง่ายมากๆนะครับเรายกแค่นี้เองนะครับ น้ำหนักเบามากๆนะครับ แล้วเขาเป็นโช้คนะครับ นี่โหต้องบอกว่าภายในนะครับ สภาพยังใหม่มากๆนะครับคันนี้เป็นภายในนะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับ5ที่นั่งนะครับนี่เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อนเลยนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ฝาท้ายนะครับนี่น็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขการงัดแงะแต่อย่างใดนะครับ ตะเข็บเดินตรง ไม่มีบิดมีเบี้ยวเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ อยู่ครบคันนี้สวยมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับ และตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะเราจะให้ดูทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลย และภายในต่างๆนะครับ ซุ้มล้อนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับพลาสติกซุ้มล้อต่างๆ ไม่มีรอยขีดข่วนรอยกระแทกแต่อย่างใดเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษามาดีมากๆนะครับ เป็นคนที่รักรถมากๆนะครับ และโหต้องบอกถาดนะครับ วางของวางสัมภาระต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบเลยนะครับ นี่โหต้องบอกค่อนข้างกว้างเลยนะครับ และสำหรับเบาะนะครับนี่เราสามารถพับนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางของวางสัมภาระได้เลยนะครับ เขาจะมีนะครับมือจับตรงนี้นะครับ เราดึงจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ นี่เขาก็สามารถนะครับนี่พับนะครับ เราสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ เพิ่มพื้นที่วางของวางสัมภาระนะครับ เวลาเราไปท่องเที่ยวไปตั้งแคมป์ต่างจังหวัดนะครับผมต้องบอกว่า กว้างมากๆนะครับ และ คู่มือยางอะไหล่ต่างๆนะครับ นี่เครื่องมืออยู่ครบนะครับ แม่แรงต่างๆนะครับ เครื่องมือประจำรถยางอะไหล่ต่างๆ และเวลาที่เราจะปิดนะครับ ปิดง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างเบานะครับ ปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ เวลาปิดนะครับ เราดึงลงมาแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ปิดเบาๆ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของ Honda CR-V คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจนะครับ นี่จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับ เป็น keyless แบบนี้เลยนะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เหยียบเบรกกด push start นะครับนี่โอ้โหต้องบอกว่า เสียงเครื่องคือเงียบมากๆนะครับเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สมานะครับนี่และเป็นรถมือเดียวด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างกันก่อนเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูเบาะเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจทั้งหมด 5 ที่นั่งนะครับอันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับจากศูนย์จากป้ายแดงจากโรงงานเลยนะครับปีกเบาะนะครับยังแน่นยังตึงนะครับไม่มีรอยขาดรอยยับแต่อย่างใดเลยนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับเขาจะเป็นสีโทนดำนะครับนี่ตัดกับ พักแขนนะครับสีเบจตรงนี้ต้องบอกว่าโหคันนี้ใหม่จริงๆนะครับนี่โหเดี๋ยวเราให้ดูเลยคอนโซลด้านหน้าเหมือนกันนะครับพลาสติกสีดำนะครับจะมีแอร์แบ็กทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับเลยนะครับโหต้องบอกว่าริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยคราบกาวแต่อย่างใดเลยตกแต่งลายไม้นะครับเสมือนจริงมากๆนะครับอันนี้จะเป็นสีโทนดำนะครับโหต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับและสำหรับหน้าจอนะครับนี่เขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับจากโรงงานแล้วนั่นเองนะครับนี่เราสามารถกดนะครับทัชสกรีนได้เลยนะครับและรุ่นท็อปนะครับที่พลาดไม่ได้เลยเขาจะมาพร้อมด้วยแผนที่นำทางนะครับหรือ Navigator นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับและออปชันนะครับมีเดียต่างๆต้องบอกว่าครบครันและเวลาที่เรานะครับใส่เกียร์ถอยนะครับหรือเกียร์ R นั่นเองนะครับเขาก็จะมีภาพนี่นะครับ มุมนะครับจากด้านหลังนะครับอันนี้เราเปิดฝากระโปรงอยู่นะครับนี่เขามีเซ็นเซอร์กับระยะถอยอีกนะครับนี่ต้องบอกว่าออปชั่นครบๆเลยนะครับและในส่วนของหน้าจอด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับหรือแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับเราสามารถปรับอุณหภูมิแยกนะครับอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับและในส่วนของเกียร์นะครับนี่ให้ดูหัวเกียร์เลยนะครับอันนี้อยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับไม่มีรอยถลอกรอยสึกแต่อย่างใดเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้แล้วนั่นเองนะครับคอนโซลกลางต่างๆนะครับต้องบอกว่าดูแลมาได้อย่างดีมากๆนะครับนี่และด้านล่างตรงนี้นะครับจะมี power outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับไว้สำหรับชาร์จแบตนะครับนี่ช่องวางของวางแก้วน้ำนะครับโหต้องบอกได้3ช่องเลยนะครับไมล์นะครับดิจิตอลนะครับไมล์เพียง 99,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวมีประวัติดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับหน้าจอแสดงความเร็วนะครับนี่รอบเครื่องยนต์นะครับตำแหน่งเกียร์ต่างๆนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับเขาจะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับอย่างดีเลยเป็นหนังแท้อย่างดีเลยนะครับมีโลโก้ Honda มี Airbag ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าฟังก์ชันบนพวงมาลัยต้องบอกครบเลยนะครับฝั่งซ้ายนะครับนี่นะครับ เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลือกเมนูเลือกโหมดต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับจากตรงนี้เลยนะครับมี วางสายรับสายโทรศัพท์จากด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับนี่จะเป็นระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับหรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับระยะทางไกลๆต้องบอกว่าเราสามารถเซตนะครับ Cruise Control นะครับและยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยโอ้โหอันนี้ผมชอบมากๆเวลาออกต่างจังหวัดหรือวิ่งทางระยะทางไกลๆนะครับช่วยในการขับขี่เราดีมากเลยนะครับและมาพร้อมด้วยเกียร์ Paddle Shift นะครับนี่นะครับเขาจะเป็นเกียร์นะครับ manual นะครับหรือเราจะเลือกเป็นโหมดสปอร์ตนะครับบวกลบเกียร์เองได้หมดเลยใส่เกียร์1เกียร์2นะครับ เป็นโหมดสปอร์ตได้หมดเลยนะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นระบบนะครับนี่การปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นแบบออโต้แล้วนั่นเองนะครับส่วนด้านขวามือนะครับนี่จะเป็นระบบไฟต่างๆนะครับไฟหน้านะครับเปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้แล้วนั่นเองนะครับนี่นะครับจะเป็นสมุดคู่มือนะครับการใช้งาน book service ต่างๆต้องบอกว่าคันนี้นะครับอยู่ครบจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ อยู่ครบมากๆนะครับนี่คู่มือการใช้รถนะครับนี่ Honda CR-V นะครับคู่มือใช้ระบบนำทางต่างๆนะครับและคันนี้นะครับนี่พลาดไม่ได้เลยสมุดคู่มือนะครับรับประกันหรือ book service นั่นเองนะครับอย่างที่เราแจ้งไว้เบื้องต้นนะครับรถคันนี้มีประวัติดูแลศูนย์ต้องบอกว่าทุกระยะเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับไม่เคยมีว่างมีเว้นนะครับดูแลเช็คระยะนะครับตามระยะนะครับทุกระยะเลยนะครับและล่าสุดนะครับเพิ่งเข้ามาที่เลขไมล์ 94,000 เองนะครับตอนต้นปีนี้เองนะครับลูกค้าสามารถดูตรงนี้นะครับหรือป้ายห้อยนะครับตรงนี้นะครับที่ระยะถัดไปหรือทุก 10,000 กิโลเมตรได้เลยนะครับเบาะแถวที่2นะครับหรือแถวหลังนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเบาะนะครับอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับอันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับจากศูนย์นะครับติดรถมาเลยนะครับเบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับไม่มีรอยขาดรอยยับยุยี่แต่อย่างใดนะครับที่เราเห็นนี่คือเขาจะเป็นลายเบาะนะครับเป็นจีบๆแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่เป็น รอยขาดรอยยับนะครับสำหรับคันนี้นะครับและระบบความปลอดภัยต้องบอกว่ามาครบมากๆนะครับตัวติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX ต่างๆมาครบนะครับ belt เข็มขัดนิรภัยต่างๆนะครับและเบาะของ Honda CR-V ต้องบอกว่าเขาสามารถพับได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับนี่และเวลาที่เราจะขึ้นนะครับก็ก้าวขึ้นไปได้เลยนะครับนี่เพราะว่าเขาไม่สูงมากนะครับและเบาะต้องบอกว่านิ่มนั่งสบายมากๆนะครับมุมมองทัศนวิสัยต่างๆนะครับเราเห็นได้ต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างนะครับและระบบแอร์ต่างๆต้องบอกว่าไม่ร้อนแน่นอนนะครับนอกจากจะมีแอร์ทางด้านหน้าและจะมีนี่นะครับแอร์นะครับแถวที่2นะครับหรือแถวผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองนะครับเราสามารถปรับนะครับเข้าหน้าซ้ายขวาได้เลยนะครับนี่ต้องบอกว่าเย็นทั่วถึงทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับระบบไฟต่างๆนะครับไฟเพดานนะครับมีครบหรือเราจะนั่งแค่2คนนะครับเราก็เอาเท้าแขนลงมานะครับนี่นะครับสามารถวางแก้วน้ำชากาแฟนะครับเครื่องดื่มตรงนี้ได้อีกนะครับหรือถ้าเราจะนั่งนะครับ3คนก็ได้ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่แปลกใจนะครับทำไม Honda CR-V นะครับถึงเป็นรถที่ยอดนิยมเป็นรถครอบครัวที่ต้องบอกว่าที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่านั่งสบายมากๆและช่วงล่างการขับขี่ต่างๆนะครับ ค่อนข้างนิ่มนวลนะครับน่าใช้มากๆนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถครอบครัวใช้นะครับ รถ 5 ที่นั่งรถ SUV นะครับผมแนะนำ Honda CR-V คันนี้เลยนะครับต้องบอกว่าโอ้คันนี้ มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมต่างๆนะครับอีกมากมายเลยนะครับและคันนี้นะครับยังเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับและเวลาเปิดนะครับต้องบอกว่าเปิดง่ายมากๆนะครับนี่เปิดแค่นี้เองนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นให้ดูจากคานด้านหน้าเลยนะครับนี่คานทางด้านหน้านะครับต้องบอกว่าตะเข็บต่างๆนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะนะครับหรือน็อตขยับเลยนะครับคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับจากศูนย์จากโชว์รูมเลยนะครับเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบนะครับรูกลมๆนะครับนี่สติกเกอร์ลูกศรต่างๆอยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับอยู่ในสภาพที่ใหม่ไม่มีขาดไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะครับฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่เราให้ดูเลยนะครับรอย marking รอยแต้มสีต่างๆนะครับจากโชว์รูมจากป้ายแดงอยู่ครบทุกจุดนะครับคานด้านหน้านะครับน็อตคานต่างๆนะครับและ เครื่องต้องบอกเลยรอย marking รอยแต้มสีต่างๆนะครับหัวน็อตเครื่องต่างๆนะครับไม่มีขยับนะครับคันนี้นะครับอย่างที่เราแจ้งเบื้องต้นนะครับรถได้รับการดูแลเช็คระยะดูแลตามระยะ โหต้องบอกว่าทุกระยะไม่มีว่างมีเว้นเลยนะครับและสำหรับคันนี้นะครับเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเครื่อง 2.4 นะครับผมต้องบอกว่าเป็นเครื่อง iVTEC แล้วด้วยนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรานะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอน 100% นะครับเป็นรถบ้านแท้ๆ 100% เลยนะครับและเวลาที่เราจะปิดนะครับปิดง่ายมากๆนะครับปิดแค่นี้เองนะครับเอาลงนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถครอบครัวใช้นะครับหารถ SUV 5 ที่นั่งใช้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเอา Honda CR-V นะครับ 2.4 EL นะครับเป็นรุ่นท็อปขับ 2 นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับปี 2014 เลยนะครับคันนี้ใช้น้อยมากๆนะครับไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับมีประวัติดูแลศูนย์นะครับต้องบอกว่าทุกระยะเลยหรือ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบรถขับ 4 นะครับเราก็มีให้ท่านเลือกนะครับนี่นะครับสำหรับอันนี้นะครับจะเป็น Honda CR-V นะครับ 2.4 EL นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ 4 Wheel Drive หรือขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นปี 2013 นะครับเป็นรถโฉมเดียวกันนะครับ Gen 4 เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับก็เป็นรถรุ่นท็อปขับ 4 นะครับโหต้องบอกว่าเรามีให้ลูกค้าเลือกนะครับทั้งขับ 2 และขับ 4 เลย และสำหรับคันนี้นะครับเราตั้งขายเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะครับและคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับรีวิวนะครับอย่างละเอียดสำหรับคันนี้เลยนะครับนี่ และสำหรับคันนี้นะครับเขาเป็นรุ่นท็อปขับ 2 นะครับและราคาเรามาตั้งขายเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับมาพร้อมด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้องบอกว่ามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่ 1 ปีเต็ม ฟรีค่าโอน ฟรีภาษีพรบปี 66 และของแถมอื่นๆอีกมากมาย ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากๆนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับหรือจะโทรเข้ามานะครับเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map นะครับว่า ไลอ้อน คาร์ นะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับเราปักหมุดกันไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับหาง่ายมากๆนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ